สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Swords ไพ่8ดาบ แล้วก็ไพ่9ดาบ เด็กถือถ้วย The Moon ไพ่อัศวินถือดาบนะครับ Nine of Cups King ถือดาบ The High Priestess ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Two of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้ Page of Wands นะครับไพ่ค่อนข้างเนกาทีฟเยอะอยู่พอสมควรแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่8ดาบนะครับ8ดาบเนี่ยเป็นภาวะของความรู้สึกที่คุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่มีความยากลำบากความรู้สึกที่เหมือนกับอาจจะจนมุมหาทางออกยังไม่เจอหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ยังอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้แต่นะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเนี่ยกำลังจะ move on ได้แล้วเพราะมีไพ่ Six of Swords เกิดขึ้นไพ่ Six of Swords เนี่ยคือไพ่ของการแก้ไขของไพ่ Eight of Swords เลยนะครับมันเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดูยากลำบากอาจจะยังดูรู้สึกว่ายังไม่เห็นหนทางหรืออาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังมืดแปดด้านกับในเรื่องของสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเป็น negative ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่ยังถูกปิดกั้นกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกมาทั้ง8ดาบแล้วมาทั้ง9ดาบมาทั้ง The Moon นะครับเนี่ยสามใบนี้คือความวิตกความกังวลล้วนๆเลยถามว่าวิตกกังวลแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นการหล่อหลอมบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับในเรื่องของจิตใต้สำนึกเพราะ The Moon เนี่ยมันแปลว่าภาวะของจิตใต้สำนึกที่ถูกกระตุ้น บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วตัวเราเนี่ยยังไม่สามารถหาทางออกได้นะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลเครียดหวาดระแวงคิดเยอะคิดมากบางคนเนี่ยนะครับเจอในลักษณะของพิษเศรษฐกิจนะครับกับในช่วงของปัญหาตอนนี้เลยบางคนอาจจะเจอน้ำท่วมบางคนอาจจะเจอลักษณะของ การมีปัญหาการ ถูกในลักษณะของการว่างงานใช่ไหมครับหรืออะไรแบบนี้ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอค่าครองชีพสูงเงินเฟ้ออะไรแบบนี้ครับมันก็จะเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้มากระทบต่อในเรื่องของภาวะจิตใจแล้วยิ่งหลายอย่างเข้าหลายอย่างเข้ามันก็ทำให้ตัวเรายิ่งมีความรู้สึกที่แบบ เฟลอะแล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับหมดหนทางกับการที่เราจะก้าวไปข้างหน้ามันทำให้เราตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ลำบากแล้วก็ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้มีความรู้สึกที่เหนื่อยแล้วก็หนักกับสิ่งที่ต้องแบกภาระนะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้เลยอะไรแบบนี้ครับก็มีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เหมือนโลกทั้งใบมันหยุดเลยก็จริงอะครับเพราะว่าช่วงตอนนี้ทุกอย่างก็ดูชะงักไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภัยสงคราม ไวรัสระบาดใช่ไหมครับค่าครองชีพสูงเงินเฟ้อแล้วก็ เป็นในเรื่องของยังมีน้ำท่วมอีกใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันเกิดวิกฤตแบบทั่วทั้งโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยจะลงทุนต่างประเทศยังต้องระมัดระวังเลยดังนั้นเนี่ยอะไรก็ดูยากไปหมดทุกอย่างในช่วงนี้แต่มันก็ยังไม่ถึงกับสิ้นหวังไปซะทุกอย่างขอให้คุณนะครับ ต้องทำใจก่อนตอนแรกเลยเปิดใจแล้วก็ยอมรับก่อนอย่าเพิ่งจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่เป็นเนกาทีฟอะ เพราะตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันขึ้นลักษณะของความรู้สึกที่ยังเนกาทีฟอยู่อาจจะยังดูมืดแปดด้านอาจจะยังดูเหมือนกับยังไม่เห็นหนทางแต่ถ้าเราปล่อยวางได้จากไพ่นะครับ Six of Swords เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยค่อนข้างแบบมีความรู้สึกในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นสามารถมีการพลิกแพลงสถานการณ์เกิดขึ้นได้สามารถที่จะมีแนวโน้มของการแบบเข้าใจตัวเองรักตัวเองให้มากๆแล้วพยายาม เยียวยาตัวเองไพ่9ถ้วยเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่ดีของตัวตนของตัวคุณเองถ้าเรารู้จักที่จะเยียวยาตัวเอง healing ตัวเองแล้วก็รู้จักที่จะเหมือนกับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองมันจะทำให้ตัวเราสามารถปล่อยวางกับในเรื่องของความรู้สึกกับความเป็นนกาทีฟตรงนั้นได้นะครับสามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาได้หรืออย่างน้อยก็อาจจะเห็นลู่ทางหาแนวทางกับการที่จะเอาตัวรอดได้ในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้หรือในเรื่องของการทำงานตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมีปัญหาทุกข์ใจวิตกกังวล ถ้าตัวคุณรู้จักเปิดรับพลังงานจากจักรวาลนะครับ แล้วก็พยายามหาสิ่งดีๆนะครับ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบ ผ่อนคลายมองโลกในแง่ดีนะครับ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยคือการมองโลกในแง่ดี การประคับประคองกับในเรื่องของตัวตนของตัวเราเอง ความหวังใหม่ถึงแม้จะเป็นความหวังเล็กๆ ความหวังที่มันอาจจะยังมองไม่เห็นหนทางแบบ 100% แต่ทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเลือก อย่าเพิ่งที่จะเหมือนคิดเยอะคิดมากเกินไป วางลงไปก่อนกับสิ่งที่เรายังไม่ถึงนะครับ เราอย่าเพิ่งกังวล เรากังวลแต่สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ แล้วก็ประคองความรู้สึกเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวผมเองเนี่ยก็เจอเหมือนกันนะครับ กับในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ตอนนี้ก็มีรายได้ที่ตกลงประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง แต่ต้องทำทุกอย่างเท่าเดิมนะครับ ต้องอ่านไพ่เท่าเดิม แต่ได้รายได้ครึ่งเดียว เห็นไหมครับ ผมก็ยังเป็นปัญหาเหมือนกันว่าแบบทุกอย่างมันดูแบบน้อยลงไปหมดอะ อะไรก็ดูแบบยุ่งยากไปหมดเลย เหนื่อยเท่าเดิม แต่ได้ผลลัพธ์แค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็ต้องพยายาม เพราะเรามองการไกลในระยะยาวนะครับ มันก็มีสิ่งที่เราต้องใช้ ต้องจ่าย ต้องมีอนาคตอะแต่เราก็ต้องพับโครงการเก็บไว้ก่อน เราต้องใช้เวลาในระยะยาวต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าทุกคนน่ะมันเจอกันหมด เราไม่ได้เจอคนเดียว ดังนั้นเนี่ยพยายามมองโลกในแง่ดี ประคองความรู้สึกเอาไว้ แล้วมองการไกลเป็นระยะยาวอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเราจะเอาตอนนี้เราจะใช้อารมณ์นะครับ กับการคิดการตัดสินใจจากไพ่ไนท์ถือดาบเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันก็อาจจะยังไม่มองไม่เห็นหนทางแหละ ต่อให้คุณใช้อารมณ์แค่ไหน คุณก็ยังหาทางไปไม่ได้ คุณจะบินไปแบบอัศวินถือดาบล่ะครับ อัศวินถือดาบคือหมายถึงดันทุรังอะไปไม่ได้ก็จะบินไปอะประมาณนั้นอะใช้อารมณ์เกินไป อันเนี้ยไม่ควร เพราะคุณก็จะไปเจอทางตันเหมือนเดิม เพราะคุณไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนมีหนทาง แต่พอไปแล้วมันตันอะคุณก็ต้องกลับทางเดิม เสียเวลาแบบนั้นเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งผลีผลาม อย่าเพิ่งที่จะรีบเร่ง ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ยังโคจรพักองศาอยู่ และดาวอังคารกำลังมนแปลว่าหยุดนิ่งกำลังจะถอยหลังแล้ว ดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์จะเดินหน้าแต่ดาวอังคารจะถอยหลังแทน แต่ดาวอังคารถอยเพียงดวงเดียวนะครับ ก็อาจจะยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มที่ทางที่ยังพอไปได้อยู่นะครับ ยังดีกว่าตอนนี้เนาะ เพราะดาวตอนนี้มันเป็นดาวตัวช่วยหลักมากๆเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่เวลาเดินผิดปกติทีหนึ่งเนี่ยผมสังเกตดูมักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบช้า แล้วก็ไม่ได้ดังที่เป็นนะครับ ดาว2ดวงนี้พักประมาณ3หรือ4เดือนผมจำไม่ได้เนาะ น่าจะประมาณ3เดือนกว่าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ต้องใช้เวลาสังเกตดูว่า3เดือนที่แล้วจนไปถึง เดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่จังหวะติดแล้วก็ขัดไปหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นราศีใดก็เป็นเหมือนกันหมดดังนั้นเนี่ยคือเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มันรอได้ก็ต้องรอเพราะไพ่สรุปบอกว่า2ไม้2ไม้หมายถึงการรอคอย2ไม้หมายถึงการงานที่มีการเติบโตการพัฒนาไปแบบ ยั่งยืนน่ะเพราะมันเป็น2ไม้มันถึงความมั่นคงเนาะแต่ว่ามันมีไพ่เด็กถือไม้มาด้วยแปลว่าถ้าเรานะครับไปแบบเขาเรียกว่าเหมือนไปแบบตรงๆไม่ได้เราก็พยายามพัฒนาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเพิ่มเติมแล้วลองเอามาปรับประยุกต์ใช้ดูหรือพยายามค่อยเป็นค่อยไปอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถปลดล็อกได้ก็ต้องใช้เวลาอะไรที่ทำไปได้ก็ทำไปก่อนเด็กถือไม้เนี่ยมันแปลว่าเหมือนไม่เลือกงานนะครับทำอะไรได้ทำไปก่อนอย่าเพิ่งไปว่าแบบเป้าหมายเราคืองานอันนั้นงานอันนี้ไม่สมัครงานนี้ไม่ได้ก็จะไม่ทำก็จะรอแต่งานนั้นมันไม่ได้ทำไปก่อนนะครับพอแล้วเราก็สมัครไปรอเขาเรียกตัวเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นน่ะแต่ถ้าเขาไม่เรียกตัวเราก็ทำงานนั้นไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกงานตอนนี้ก็อาจจะยุ่งยากใจเหมือนกันเนาะดังนั้นอะไรที่เรากำลังคิดกำลังทำเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอกาสของความสำเร็จมันมีแต่มันอาจจะต้องใช้เวลากับการมองการไกลในระยะยาวนะครับลองเทอมนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าแบบจะใช้เวลา เดือนนี้พรุ่งนี้แล้วมันจะได้มันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามันมีโอกาสมันมีแนวโน้มนะแต่คุณแค่ต้องประคองในเรื่องของการงานไปแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าบางทีเราอาจจะได้ทำงานหรือเราอาจจะทำอะไรที่มันยังไม่ค่อยแบบเข้ากับตัวเราเท่าที่ควรหรือการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่โอเคไม่ถนัดมือเนาะแต่ก็ต้องใช้การปรับปรุงการเรียนรู้แล้วตัวคุณจะดีกว่าที่เป็นนะครับเพราะว่าเด็กถือไม้ยังไงก็มีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาที่ค่อยเป็นค่อยไปอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ The High Priestess กันนะครับไพ่ The High Priestess คือไพ่ของการเรียนรู้ไพ่ของการที่ตัวเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปเราต้องมีลักษณะของเชิงติดจิตวิทยาในการที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับแก้ไขสถานการณ์นะครับแล้วก็ต้องใช้ในลักษณะของการเรียนรู้การปรับเพราะว่าคิงถือดาบเนี่ยแปลว่าภาวะของการที่เราต้องใช้กลยุทธ์ต้องใช้ในลักษณะของการเรียนรู้การปรับการเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคดังนั้น2ใบนี้มาแปลว่าคุณสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้ถึงแม้มันจะเหนื่อยถึงแม้มันจะหนักแต่คุณสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์และผ่านพ้นกับปัญหาวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับเพราะว่าคือกังวลได้แหละแต่อย่าเพิ่งท้อและจมอยู่กับสิ่งที่เป็นพยายาม move on ให้ได้ก่อนแล้วพยายามตกผลึกโดยการนิ่งก่อนเงียบก่อนคิดก่อนกับในเรื่องของการตัดสินใจมองโลกในทางมุมบวกให้มากขึ้นแล้วตัวคุณอาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในเรื่องของ การเงินกันนะครับไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวขอจับไพ่การเงินเพิ่มเติมนะครับ ขอไพ่การเงินให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Four of Cups 1 ดาบ แล้วก็ไพ่ The Hierophant การเงินก็อาจจะยังไม่ค่อยหวือหวามากมายนะครับ อาจจะยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ยังพอได้ แต่มันก็มีความรู้สึกที่เรายังน้อยแปลว่าเราอาจจะยังได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ 4 ดาบอย่าเพิ่งคาดหวัง เพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทั้งที่ตามจริงดาวการเงินโคจรเด่นมากทับลัก แต่การเงินของผมก็ยังแบบได้แค่ประมาณครึ่งเดียวอะ่ะ มันก็ยังแบบไม่ มันก็ยังรู้สึกแบบนี้แหละ คือน้อยแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำงานแทบตายทำไมได้แค่นี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจทุกอย่างมันเป็นอะเราต้องยอมรับมันอะนะครับ มันต้องผ่านไปให้ได้ไง ทุกอย่างมันไม่ได้ราบเรียบด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา 365 วันจะไม่มีวันใดที่ไม่มี อุปสรรคเลย มันเป็นไปไม่ได้อะเราก็ต้องพยายามเรียนรู้พยายามปรับ ถึงแม้จะน้อย ถึงแม้จะรู้สึกว่าไม่โอเค แต่เราก็ต้องพยายามที่จะต้องมองมุมบวก เพราะถ้าเกิดตอนมันดีอะเราไม่เห็นเอามาเฉลี่ยลบกลบหนี้กันเลยว่าตอนมันดีเราก็ได้เยอะกว่าเดิม เราก็ต้องเอามาเฉลี่ยบ้างอะไรแบบนั้นน่ะ ก็คิดในมุมบวกไป สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณยังหาทางได้ในการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะครับ1ดาบแปลว่าคุณยังเอาตัวรอดได้กับในเรื่องของการเงิน การเงินยังถือว่าพอไปได้นะครับ ถึงแม้มันอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแบบถึงขั้นเจียดเงินเก่ามากินน่ะ ประมาณนั้นก็ถือว่าเงินไปได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามมองมุมบวกไปบ้าง แล้วก็ใช้สติกับการดำเนินชีวิตกับการใช้เงินด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันต่อ เผื่อโชคลาภอาจจะมีเรื่องการเงินดีๆเข้ามานะครับ ขอให้โชคลาภให้กับชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์กันต่อเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ โอ้ เห็นไหม10 เหรียญมาแล้ว แล้วก็ไพ่ ควีนถือไม้ 6 ถ้วย โอเค คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภเห็นไหมชาวกุมภ์พูดไม่ทำขาดคำเลย มี10 เหรียญปรากฏเลย advance มากๆเลยเห็นไหมครับ โชคลาภขึ้น10 เหรียญใจเย็นก่อน 10 เหรียญในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าคุณจะถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ได้แปลว่าจะถูกลาภลอยไปซะทั้งหมดนะครับ บริหารความเสี่ยงด้วยนะ ถึงไพ่จะขึ้น 10 เหรียญในตำแหน่งลาภผล ไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ลาภจากการเสี่ยงเท่านั้น คำว่าลาภผลในที่เนี้ยแปลว่าคุณอาจจะได้เงินจากการทำงานนะครับ ได้จากเงินที่เป็นมรดก ได้จากเงินที่มันเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บางคนอาจจะขายที่ดิน ขาย บ้านขายคอนโดได้อาจจะได้เงินก้อน หรือบางคนอาจจะกู้สินทรัพย์ในเรื่องของธนาคารสินเชื่อ แต่ยังไงซะการเงินของคุณยังถือว่าดีนะครับ ถึงแม้มันจะได้ไม่เต็มเท่าที่คุณต้องการ เพราะมันมีไพ่ Four of Cups คือรู้สึกน้อย เพราะมันไม่เต็ม แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็ได้10เหรียญอยู่นะ เพราะโชคลาภมันก็จะมา ขอคุณอย่าหวังเกินไปนะครับ ให้มันเป็นไปตามสิ่งเหล่านั้นดูเนาะ เพราะว่ายังไงซะโชคลาภก็ขึ้น10เหรียญแล้วมีโชคลาภเรื่องการงานด้วย การงานอาจจะมีการบริหารการจัดการที่ดีได้ เพราะไพ่การงานบอกว่ามีแต่ปัญหาและอุปสรรค แต่สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือตำแหน่งชื่อเสียงนะครับ หรือการเติบโตพัฒนาก้าวไปถึง ควีนถือไม้เลยทีเดียว สามารถควบคุมสถานการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าทำดีก็มีผลนะครับ เหนื่อยแต่ก็ได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงมา ไม่ใช่ทำฟรีๆ แล้วก็ Six of Cups แปลว่าสิ่งที่คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจ สิ่งที่คุณรู้สึกเป็นกังวล สิ่งที่คุณกำลังอึดอัดใจ มันกำลังจะมีทางออก จะมีคนมาช่วยเหลือเรา หรืออย่างน้อยเราก็อาจจะหาทางแก้ไขกับสิ่งที่เป็นได้ แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ลืมบอกว่าโชคลาภอาจจะมาจากเลขที่ทะเบียนบ้านนะครับ ใบให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ ก็อัตราความเสี่ยงรู้จักบริหารจัดการด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แค่เหมือนกับบอกในเชิงของโชคลาภของคุณบ้างเล็กๆน้อยๆนำปรับประยุกต์ใช้ส่วนมาก โชคลาภจะมาจากเรื่องการทำงานมากกว่านะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ